สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดที่จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานพัชรพงษ์ทองเนื้อสุขณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ หลังจากได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพราน สี่เก้าศูนย์สี่ ขณะเดินทางกลับจากกองบัญชาการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบเก้า เพื่อกลับฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน สี่เก้าศูนย์สี่ กระเพาะหมูล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพระยามีขนาดกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ครอบคลุม หก ตำบลของอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการใกล้กับกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงให้ความสำคัญมีพระราชดำริให้คงความเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นปอดของกรุงเทพมหานครและเป็นแหล่งผลิตอากาศบริสุทธิ์ที่สำคัญของประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรและทรงติดตามผลการดำเนินงานพัฒนาพื้นที่สนองพระราชดำริให้เป็นพื้นที่สีเขียวพัฒนาและใช้ประโยชน์พื้นที่ในลักษณะชุมชนดั้งเดิมควบคุมสิ่งปลูกสร้างดูแลสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับสภาพภูมิสังคมเป็นต้นแบบของการพัฒนาที่มีคนในท้องถิ่นเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โครงการเอาเออร์คุ้งบางกะเจ้าจึงเกิดขึ้นมีสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นแกนกลางประสานความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนน้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาสืบสานขยายผลตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดำเนินงานใน หก มิติประกอบด้วยด้านการพัฒนาพื้นที่สีเขียวด้านส่งเสริมอาชีพด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้านการพัฒนาเยาวชนการศึกษาและวัฒนธรรมด้านการจัดการขยะและด้านการจัดการน้ำและการกัดเซาะริมตลิ่ง
มีเรื่องพื้นที่สีเขียวอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ท่านให้เป็นเมนเลยว่า ในพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าเนี่ยจะต้อง ยังความสีเขียวไว้ปตทแม่บ้านหลักเลยนะครับของฝ่ายเลขาเนี่ยก็ผลักดันแล้วก็ทำพื้นที่ให้เป็นพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นร่วมกับกรมป่าไม้นะครับ อันนั้นเป็นชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองนี่เป็นเรื่องอาชีพ ถ้าเราจะให้เขาปลูกป่าหรือทำพื้นที่เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ย ถ้าเป็นป่าไม้ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีรายได้ ท่านเลขาสุเมธท่านก็ให้หลักการไว้ว่าทำยังไงที่จะให้พื้นที่สีเขียวเนี่ยมีด้วย แล้วก็ประชาชนในชุมชนได้ประโยชน์ด้วย ก็จะต้องมีการปลูกพืชที่สามารถให้รายได้เขาได้ด้วย นะครับก็ได้ให้นโยบายว่า พืชที่ปลูกเนี่ยต้อง มีรายได้ รายปีรายเดือนและก็รายวันด้วยให้โจทย์พวกเรามานะครับ แล้วพอได้โจทย์แล้วปั๊บเนี่ย คณะทำงานชุดที่สองนี่คือเรื่องอาชีพเนี่ยนะครับ ก็ไปเริ่มดำเนินการนี่พอทำแล้วมันต้องมีตลาด เซ็นทรัล กลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยเข้ามา take care แล้วก็สินค้าไม่ใช่เป็นผลไม้หรือว่าผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ย เอาขึ้นห้าง
จากการที่เราทางชัยพัฒนาเองได้ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายภาคีเครือข่ายองค์กรเอกชนที่มีความสนใจที่จะเข้าร่วมนะคะ แล้วก็ชุมชนต่างๆเนี่ยเราได้เปิดโอกาสเปิดฟลอร์ให้เกิดการประสานความร่วมมือระหว่างชุมชนนะคะ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาหน่วยงานราชการ แล้วก็องค์กรท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้มาร่วมกันบริหารจัดการพื้นที่ แล้วก็หาแนวทางการพัฒนาพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ในทุกมิติ แล้วก็โดยที่มีชุมชนเนี่ยเป็นแกนกลางสำคัญ
และวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง สอง ฉบับ ประกอบด้วย บันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาและฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวราชพัสดุ ภายใต้การดูแลของกรมป่าไม้ โครงการสวนกลางมหานคร จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ ระหว่างโครงการเอาเออร์คุ้งบางกระเจ้า โดยมูลนิธิชัยพัฒนากับกรมป่าไม้และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการฟื้นฟูพื้นที่สีเขียว และบริหารจัดการเรียนรู้สวนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบ พรรษา ระหว่างกรมป่าไม้กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ที่จริงเนี่ยเรามีการดำเนินงานร่วมกันมาโดยตลอดตลอดระยะเวลามากกว่า สองถึงสาม ปีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่มีพระราชดำริตอนแรกๆ แต่ว่าการลงนามครั้งนี้ก็เป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนทั้งจากของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมป่าไม้ แล้วก็สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาที่จะได้มีการร่วมมือกันในการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ราชพัสดุ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ที่อยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระตุ้นให้เกิดการพัฒนา Green Growth คือการพัฒนาพื้นที่สีเขียวอย่างยั่งยืนในพื้นที่ของคุ้งบางกระเจ้าอันนี้ค่ะ
ด้วยขนาดพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าแม้จะไม่มากมายแต่มากด้วยความสำคัญ ดังที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้คงไว้เช่นเดียวกับที่ได้ทรงงานด้านทรัพยากรธรรมชาติมาอย่างต่อเนื่อง ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนเพื่อไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต
ทั้งหกชุดที่มาร่วมกันทำงานเนี่ย แปดสิบเก้าสิบ องค์กรเนี่ย ผมว่าก็มาทำงานด้วยใจจริงๆเลย ทุกคนทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์ผมฟังท่านสุเมธเวลาไปงานอะไรเนี่ยท่านก็ ให้เปรียบเทียบให้ฟังว่าฝั่งตรงข้ามใส่หน้ากากตอนนั้นนะครับตอน สองจุดห้า ไม่ใช่โควิดนะ ฝั่งบางกระเจ้าไม่ต้องใส่ อันนี้ก็เห็นความต่างแล้ว แล้วนี้ท่านก็มี นโยบายให้ทาง เจ้าหน้าที่คือพวกผมเนี่ยไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งที่วัดอากาศ เปรียบเทียบให้เห็นเลย ว่าสิ่งที่พ่อฝากไว้ มันดียังไง แตกต่างกับที่ยังไม่มีเป็นยังไง เพื่อจะเชิญชวนให้ขยายผลจาก แค่บางกระเจ้าคงไม่พอแล้วครับ มันคงต้องขยายผลไปทั้งประเทศ
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับเราไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณพิมพิมลผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ